สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับเอาหมวกมาให้ดู 2 ใบเลยนะครับ มันเป็นโทนเดียวกันนะ มันเป็นเขาเรียกว่าคอลเลคชันเดียวกันนะครับ ที่ทาง Lids Hat Drop นะเขาทำออกมานะครับ ตัวนี้ในสไตล์เหมือนสีสันเหมือน Toy Story คือวันนั้นนะครับเขาก็ drop มาแค่แบบไซส์ 7 กับไซส์ 8 นะครับ แล้วคนก็บ่นกันครับว่า อ้าวทำไม drop แค่ 2 ไซส์ คุณจะขายแค่ 2 ไซส์เหรอ แล้วเขาก็ drop ที่เหลือมานะครับ เพราะว่าตอนนั้นน่ะระบบมันล่ม ซึ่งผมก็กดไซส์ 7 ไปแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยใบเนี้ยคือเยนกี้เนี่ย ผมกดไซส์ 7 แล้ว หลังจากนั้นพอเขา drop มาเต็มๆใช่ไหมครับ ผมก็เลยกดตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งละกันมินเนโซตานะครับ ตัวนี้ของมินเนโซตา Twin นะ ก็เลยได้มา 2 ใบนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ เรามาดูมินเนโซตากันก่อนนะ แล้วอย่างหนึ่งเขาก็ยังมี drop pin มาด้วยนะ pin ตัวนี้เขาไม่ได้แถมมานะครับ เวลามาก็อย่างที่บอกนะ คือของ Lids Hat Drop เนี่ยเขาจะใส่ถุงอย่างนี้มานะ แล้วก็มัดปากถุงนะครับ ครับ ก็ตัวนี้เป็น Minnesota Twin นะครับ ผมไม่เคยคิดจะซื้อ Minnesota เลยนะ เพียงแต่ผมเห็นว่าหมวกเนี่ยดีไซน์ตัวเนี้ยมันเป็นตัว M แล้วมันสวยนะครับ ผมก็เลยซื้อมานะเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไงนะครับ ตัว M เขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะ ขอเร่งแสงนิดหนึ่งโอเค เอาสีใกล้เคียงที่สุดนะ นี่ แล้วตัวขอบนะครับ เขาจะเดินขอบด้วยสีขาวนะครับ เวลาปักเขาก็จะปักพื้นกันเนาะ พื้นนี่เป็นสีขาวนะครับ ก็ปักดำทับ ตัวนี้มันก็จะนูนๆนะ เห็นไหม จะนูนขึ้นมานะครับหมวกนะครับมาในโทนสีเหลืองนะครับ คาดด้วยเส้นสีแดง ซึ่งตอนนี้ Lids Hat Drop ค่อนข้างจะมาแรงกว่าตัวของ New era นะ ต้องบอกงี้เลยจริงๆ New era ตอนนี้ยังเล่นลูกเล่นในการเปลี่ยนสีอยู่นะครับ ยังดีไซน์ใหม่ๆ ยังไม่ค่อยออกเนาะ ก็ Lids Hat Drop ตอนนี้ค่อนข้างจะมาแรงนะครับ กระแสมาแรงมากในอเมริกานะ เพราะว่าขายเฉพาะในอเมริกาใช่ไหม แล้วอย่างขายแค่วันนั้นวันเดียวนะครับ ถ้าโชคดีก็จะเหลือในวันถัดไปหรือชั่วโมงถัดไปนะครับอ่ะส่วนตัวนี้ มันขายดีมากจริงๆนะครับขายดีจริงๆเพราะว่าโทนสีโทน ในการออกแบบเนี่ยมันดูดีเนาะ ก็ เหลืองตัดน้ำเงินเส้นแดงนะครับ ผมยังไม่เคยเห็นหมวกที่มันทำอะไรอย่างนี้นะก็ เป็นใบแรกของผมนะครับ อ่ะ ปีกหมวกนะครับ จะมาในโทนสีน้ำเงินออกฟ้าๆเนี่ยสีฟ้าแล้วกันเนาะไม่ใช่สีน้ำเงินมันเป็นโทนฟ้านะครับเป็นฟ้านะตัวนี้เป็นไซส์ 7 1/8 นะ ตัวนี้ ผมว่าจะลอง up size ยังไม่ได้ลองนะยังไม่ได้ลองนะครับตัวนี้เป็น 7 1/8 นะครับก็มาในโทนสีฟ้าแบบนี้ ส่วนด้านบนนะครับถ้าเรามองจากด้านบนเนี่ยเรามาดูด้านบนกันก่อนเลย มันจะเห็นเส้นคาดนะครับ เป็นกากบาทเนี่ย ก็จะเป็นโทนสีแดงนะครับแล้วก็กระดุมตรงกลางเป็นสีน้ำตาล เนาะนี่เลยนะครับเขาก็จะเย็บเส้นนี้อีกทีนะ เท่ไหม มันทำออกมาดีมากนะครับใบนี้ ส่วนรูระบายอากาศนะครับยังใช้โทนสีเดียวกันกับหมวกนะก็คือโทนสีเหลืองเหมือนกันนะครับ โลโก้ New era นะครับด้านซ้ายเนี่ย ก็จะเป็นปักด้วยสีทองเลยนะครับนี่มาเป็นแบบสีทอง ใช้ได้นะดีไซน์มาดีนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นโลโก้ Twins All Star Game นะครับปี 2014 นะ ก็เพิ่งเคยเห็นนะเพราะว่าผมก็ไม่เคยซื้อ ของมินนิโซตานะ ด้านหลังนะครับเป็นโลโก้แบบเก่านะ นี่เป็นแบบสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ก็ด้านในเป็นสีน้ำเงินแดงนะ ส่วนปีกหมวกด้านในนะครับมาในโทนสีน้ำตาลนะตัวนี้ มาในโทนสีน้ำตาลเลย จับดูที่ผ้าตอนนี้คิดว่าน่าจะเป็นโพลีเอสเตอร์นะเรามาดูกันอีกทีนะ ส่วนด้านในนะครับด้านใน กระดุมนะครับเป็นแบบปั๊มลงไปอย่างนี้นะ แล้วก็ ในเส้นคาดด้านในเนี่ยก็จะเป็น 5950 นะครับ เหมือนปกตินะ แล้วไอตัวรองเนี่ย ก็จะเป็นโทนขาวนะครับขาวหมดเลยนะ ต่อมาตัวป้ายนะครับ ก็จะมาในโทนสีขาว ปกติเราก็จะเห็นแบบสีดำอะไรอย่างนี้เนาะตัวนี้เป็นสีขาวนะครับตรงกลางเป็น New era นะ New era เรามาดูตรงนี้กันหน่อยนะครับ ตัวนี้ Made in China นะครับ โพลีเอสเตอร์ 100% นะ ผลิตจากจีนนั่นเองนะครับ แล้ว ป้ายก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ไซส์ 7 1/8 อีกฝั่งหนึ่งCopper Town นะครับนะ Copper Town Collection นะ ตัวนี้ อันนี้ใบแรกนะครับ ส่วนใบที่2ตัวเนี้ยกดได้ก่อนเลยเนี่ย คือต้องบอกว่าทำไมถึงกด กลัวมันไม่ได้นะครับกลัวมันไม่คือมัน ยังไงอะคนมันอยากซื้อ สีเนี้ย7เบอร์7ก็ต้องยอมอะ คือมัน7กับ8ไงก็ต้องยอม7ใช่ไหม ก็เลยกดนะครับนี่ได้ตัวนี้มาเยนกี้นะครับ ตัวโลโก้เนี่ยก็มาในโทนสีดำล้วน ผมว่าที่จริงเขาน่าจะทำเหมือนมินนิโซตาเนาะที่แบบ เป็นพื้นขาวก่อนนะให้มันดูยกขึ้นมาเนาะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเวลาลิสดีไซน์ของเยนกี้นะแบบธรรมดามากเลยต้องบอกงี้จริงๆไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ส่วนปีกหมวกนะครับด้านบนก็เหมือนกันนะตัวโลโก้สติ๊กตัวสติ๊กเกอร์ตัวนี้นะเป็นไซส์7เห็นไหมเป็นไซส์7ผมคงต้องขยายไซส์อ่ะตัวเนี้ย ไม่งั้นก็งอมากที่สุดให้มันกว้างขึ้นนะครับ ส่วนด้านบนนะเป็นเหมือนกันนะครับลักษณะเดียวกัน ต่อมา ตัว New era ก็เป็นสีทองนะครับ สีทองนะ นี่ อีกด้านหนึ่งนะครับ นี่เลยเป็น ปีอะไรอะเดี๋ยวนะ World Series ปี1998เนาะ ใช่ไหม1998 1999ขอดูนิดนึงนะ1999 1999นะครับ ก็ เย็บมาดีนะ คือใช้ในโทนสีแบบ มันทองด้วยเหรอมันทองแดงโห มองในกล้อง เนาะ หรือว่าตัวไอ้ New era ก็เป็นทองแดงเหมือนกันหรือว่าใช่ไหม แต่ละคนก็บอกผมว่าตาบอดสีว่าพี่ <laughs> นี่โลโก้ตัวนี้ก็ปักออกมาดีนะ ใช้ได้ในลักษณะแบบที่มัน เงาอะ เวลาโดนแสงนี้มันจะเงาขึ้นมาก็ทำได้ดีนะครับตัวนี้ นะ ใช้สีโทนสีอะไรเงี้ยมันเข้ากันดีนะ ส่วนด้านหลังนะครับเหมือนกันนะครับก็เป็นโลโก้ MLB ในลักษณะสี่เหลี่ยมเนาะเป็นแบบเก่า ตัวปีกหมวกใต้ด้านล่างนะก็จะเป็นสีน้ำตาลเหมือนกันนะครับสีน้ำตาลเหมือนกัน ข้างในเหมือนกันนะครับ ลักษณะเดียวกันเลย2ใบนี้ โทนสีไอ้ขอบข้างในนี้ ตัวรองนี่นะก็จะเป็นสีขาวเหมือนกันนะครับป้าย ก็ลักษณะเดียวกันตัวนี้เป็นไซส์7เนาะ ต่อมา Made in China นะครับ Polyester เหมือนกันนะ โอเคเรามาดูอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ผมซื้อมาด้วยนะก็คือพินนั่นเองนะ พินเนี่ย ก็ ถ้าใคร นึกถึง Toy Story ก็จะนึกถึง Woody ใช่ไหม ไอ้สีเหลืองเนี่ยมันก็มาในโทนของ Woody นะครับ แล้วเขาก็ทำพินออกมาที่มันเป็น หมวกคาวบอย นั่นเอง ผมก็ซื้อมา2อันนะเพื่อจะติด ใบล้านนะครับ มาดูกันเนาะว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ นี่เลย ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละ เป็นโทนสีน้ำตาลนะครับแล้วก็มีดาวสีเหลืองนะ นี่ ก็เป็น LidsHD นะครับ Lid Hat Drop นั่นเอง นะครับนี่ด้านหลังก็ไม่มีอะไรครับมีบอกป้ายราคา ซึ่งไอ้พินเนี่ยมันก็จะ drop ตามกับคอลเลคชันหมวกนะที่เขาดีไซน์มานะเขาก็จะเอาพยายามทำคู่กันนะครับ หมวกดีไซน์มาในลักษณะแบบไหนก็จะทำ พินในลักษณะแบบนั้น อย่างตัวนี้ก็คือวูดดี้ใช่ไหมก็ คาวบอยนะครับก่อนหน้าที่เห็นกันก็คือเป็นอะไรนะ เป็นเกี่ยวกับคาสิโนใช่ไหมเขาก็ทำออกมานะแต่ผมยังติดใจไอ้ตรงที่มันเป็นรถอะ ไอ้รถนั้นไม่รู้จริงๆนะว่ามันคืออะไรนะ ก็ประมาณนี้นะครับครับก็จากที่ผมนี่นะใส่พินเข้าไปไหมมันก็จะดูแบบ ดูดีขึ้นฮะดูแบบมีอะไรเยอะขึ้นนะครับตัวนี้นะ นี่เหยียนกี้นะครับ เห็นไหมเท่ขึ้นไหม ก็อย่างนี้แหละครับ ถึงบอกว่า พินเนี่ยตอนนี้มันค่อนข้างจะเป็นกระแสนะครับเวลาซื้อหมวกต้องมีพินอะไรอย่างนี้ ใส่ก็พยายามแบบให้มันเข้ากันคู่กันเป็นเซตเดียวกันนะครับ มันก็จะออกมาแบบ ในธีมเดียวกันนะครับแต่ส่วนของ New era เนี่ยเขาก็ยังไม่มามุ่งแบบอะไรขนาดนี้นะ คือก็จะเน้นขายเป็นเหมือนเดิมอ่ะ คือเน้นว่าเป็นคอลเลกชัน แล้วก็ ไม่ได้เน้น pin ไม่ได้เน้น accessory นะครับ ก็จะเน้นไปทางหมวกมากกว่า คือก็ต้องบอกว่าทาง LidsHD เนี่ย คนที่ทำการร่วมในการดีไซน์เนี่ย คือเขาก็เป็น คนยังไงอ่ะเขาเรียกว่าแฟนหมวกตัวยงอ่ะ มันก็เลยทำให้ มีการดีไซน์ที่มันแตกต่างมากขึ้นนะครับ ในช่วงแรกๆมันอาจจะไม่หวือหวานะแต่ช่วงนี้รู้สึกจะหวือหวาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ส่วนอีก2ใบนะครับที่ค้างกันอยู่ไว้เดี๋ยว รอดูคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ